ครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะ อยู่กับผมในเกม Identity V ก็นะวันนี้เราจะมารีวิวเครื่องประดับสีม่วงของ แมคคานิก กันนะฮะ นี่นะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ จะมี อะไร คล้ายๆหนวดปลาหมึกติดที่หุ่นยนต์นะฮะ สีทอง นะครับผม ก็ถ้าแหลกหรือเล่นไม่ดียังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะ โอเคครับตอนนี้เรามาปั่นไฟกันเลยครับผม เราก็ใช้หุ่นปั่นไปด้วยนะฮะ ตอนนี้ผมก็แรงพึ่งนะฮะ ก็อาจจะไม่ได้เจอฮันโหดอะไรมากนะฮะ ก็ผมจะรีบขึ้นแรงแล้วกันนะฮะ อย่าด่าผมกันนะฮะ ฮันตัวนี้เป็นเกอิชานะฮะ ตานี้ โอเคฮะ เครื่องนี้ก็จะเสร็จแล้วนะฮะผม นาอีฟจะล้มแล้วนะฮะ เสร็จไปแล้วเครื่องหนึ่ง แล้วเครื่องเราก็เสร็จไปอีกหนึ่งนะฮะผม เราก็ลงไปดูเครื่องหุ่นอีกครับ ในตัวของแมคคานิกนี่ ก็ ถ้าเพื่อนยิ่งเจ็บก็ ตัวเองก็จะยิ่งปั่นไม่ขึ้นนะฮะ ยกเว้นหุ่นนะฮะ หุ่นก็ปั่นเร็วปกตินะครับผม ส่วนคนอื่นก็ถ้าเจ็บ แมคคานิกก็จะปั่นแทบไม่ขึ้นเลยนะฮะ ถ้าเจ็บ3คน เจ็บคนแรกก็พอปั่นขึ้นอยู่ครับผม ตอนนี้คุณหมอเขาไปช่วยนาอีฟแล้วนะฮะ มีไทเทนเนอร์ด้วยนะครับผม อันนี้ผมก็ใช้หุ่นปั่นเลยนะฮะ พอเจ็บ2ผมปั่นแทบไม่ขึ้นแล้ว นาอีฟ ล้มแล้วนะฮะ แต่มีไทเทนเนอร์อยู่ ยื้อเวลาอีกนิดนึงนะฮะ โอเคนะ ดูเหมือนว่า ของการ์เดนเนอร์เขาจะรอจุดเครื่อง โอเคนะ เราก็จะมาแตะเครื่องนี้กันนะ เพื่อไม่ให้ อีกาขึ้นหัวนะครับผม เดี๋ยวพอ การ์เดนเนอร์เขาจุดเครื่อง ผมก็จะเอาหุ่นไปเปิดเลยนะ การ์เดนเนอร์เขารอจุดเครื่องแล้วนะครับผม โอเค พอนาอีฟล้ม การ์เดนเนอร์เขาก็จะจุดเครื่องนะครับผม โอเค นี่นะครับผม ตามที่ผมคิดไว้เลยนะ ก็ให้หุ่นเปิดไปนะครับผม เกชาอยู่แถวนี้นะ งั้นก็วิ่งมองเกชาไปก่อนนะ นี่ฮะเดินติดกำแพงฮะแต่โชคดีนะครับที่เกชาไม่มีโนวันก็ดีนะ ก็รอสีนะครับผม ก็โทษทีนะที่เดินติดกำแพง โอเคนะครับออกไปได้อย่าง ปลอดภัยนะครับผม